สวัสดีครับนักเรียนคาบนี้ก็เป็นคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก่อนที่เราจะเรียนกันนะครับเรามาเขียนวันที่กันก่อนนะครับนักเรียนวันนี้นะครับก็คือ วันพุธนะครับ ที่ หนึ่งนะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับนักเรียน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้นะครับก่อนเข้าสู่บทเรียนนะครับครูอยากให้นักเรียนทุกคนนะครับเขียนเลขศูนย์ถึงเก้านะครับเป็นเลขอาราบิกและเลขไทยนะครับเรามาเริ่มกันที่เลข อาราบิกก่อนนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้านะครับ เขียนสวยๆนะครับนักเรียนต่อมาเรามาเขียนเลขไทยกันนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเขียนเลขศูนย์ถึงเก้าทั้งเลขไทยและเลขอาราบิกนะครับต่อมาเรามาเข้าสู่บทเรียนกันนะครับนักเรียน บทเรียนที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องเลขยกกำลังนะครับ เลขยกกำลังนะครับเลขยกกำลังก็คือเลขยกกำลังก็คือการเขียน เลขที่มีการคูณซ้ำๆกันนะครับให้อยู่ในรูปแบบที่เป็นรูปแบบที่ย่อนะครับ สมมุตินะครับครูให้นักเรียนนะครับเขียนเลขสองนะครับคูณกันสิบครั้งนะครับก็จะได้เป็น อันนี้คือเลขสองคูณกันสิบครั้งนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าครูใช้เวลาเขียนที่ค่อนข้างนาน และใช้เนื้อที่ในการเขียนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เราจะใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังนะครับ มาใช้ในการย่อการเขียนนะครับ โดยเราใช้ความรู้ที่ว่า a คูณ a นะครับ เป็นจำนวน n ครั้งนะครับ จะเท่ากับ a ยกกำลัง n นะครับนักเรียน โดยให้นักเรียนดูที่สมการทางซ้ายของความรู้ที่เรามีนะครับ ก็คือ a คูณ a เป็นจำนวน n ครั้งนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าจะมีลักษณะเหมือนกับสองคูณสองที่เป็นจำนวนสิบครั้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงได้ว่า a ตัวนี้จากในสมการนี้ก็คือสองถูกไหมครับนักเรียน ก็จะเป็นสองนะครับ และ n ก็คือจำนวนที่มีการคูณซ้ำกัน ซึ่งสองของเราคูณกันซ้ำกันเท่าไหร่ครับนักเรียน ก็คือ คูณกันซ้ำกันเป็นจำนวนสิบครั้งนะครับ ก็จะได้เป็น n ของเราก็คือสิบนั่นเอง จึงเขียนเป็นสองยกกำลังสิบนะครับนักเรียน ซึ่งส่วนนี้เราจะเรียกว่าเป็นเลขยกกำลังนั่นเอง ครูขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ครูขอมาเขียนอธิบายตรงนี้นะครับสองยกกำลังสิบนะครับสองตัวนี้เราจะเรียกว่า เลขฐานนะครับนักเรียน เลขฐานก็คือเลขที่จะบอกว่าเลขนี้มีการคูณซ้ำกัน และตัวที่แขวนอยู่ด้านบนเลขสองเราจะเรียกว่า เลขชี้กำลังนะครับเลขชี้กำลังนะครับ จะบอกเราว่าเลขฐานนะครับ มีการคูณซ้ำกันกี่ครั้งนะครับ ในคาบนี้ครูขอจบการสอนเรื่องเลขยกกำลังไว้เพียงเท่านี้ครับ